มาชิดแบบนี้กดรัวไปเลย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเกรงใจเมาส์เว้ยไม่ต้องไปเกรงใจเมาส์กดรัวไปเลยสวย กดรัวไปเลยสวยก็จะมารีวิวปืนแกลลิงนะครับแกลลิง ใจเย็นใจเย็น อ่ะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วเก็บแล้วเออสวย นั่นน่ะ สวย ระเบิดไป ตุ้มโอ้โหไม่โดน เฮ้ยระเบิดใครระเบิดฝ่ายตรงข้ามหรือว่าระเบิดเพื่อนเรา โดนโดนโดนผมไม่ตายอีก กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้ว นั่นนั่นเออสวย headshot ใส่กระสุนก่อน ระวังระวังระวัง ระวังระวังเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โดนโดนโดน หัวหน่อยโอ้โหไม่โดนหัวนะฮะ ไปลุยกันต่อบุกเลย ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างนิ่งอยู่นะผม แต่ว่าผมไม่ถนัดนะครับเป็นปืนที่ผมไม่ถนัดเลย แต่ดูว่าเวลาเรายิงเล็งอ่ะมันมันนิ่งจริงๆ โอ้โหไม่ตายอีกยิงยากอยู่นะ โดนตลบหลังอ่ะ นั่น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  นั่นนั่นนั่นเออเออไม่ตายอีกเหรอโอ้โหยิงไม่โดนไม่ใช่ไม่ตาย มาดิไป นิ่งเป็นปืนที่ผมไม่ถนัดด้วยแหละ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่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  อยู่นี่โอ้โหว่าจะยิงหัวหน่อยไม่โดนหัวเลย ผมเป็นคนยิงหัวไม่เก่งด้วยนะครับส่วนมากจะเล่นยิงตัวมากกว่านะครับ ไปขึ้นบันไดบ้างไป เล่นข้างบนบ้างสวย เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วนั่นน่ะ เจ็บแล้วเอาระเบิดไป ไว้วิดีโอเออเออโอ้โหยิงยากอยู่นะ หรือเป็นเพราะผมไม่ถนัดนะแต่ถามว่าแรงไหมผมว่ามันแรงนะปืนเนี้ยเป็นปืนที่แรงนะ นั่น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 เอาหน่อย ใจเย็นใจเย็น สวย มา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  มาตลบหลังไป ระเบิดโอ้โหระเบิดมาปาไป บุกถึงฐานเลยเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้วระเบิดเกียนระเบิดเกียนไอตัวนี้เล่นระเบิดเกียน มามา มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมอกรโอ้โหไม่ทันนะฮะ แต่ว่าผมว่ามันก็มันดีนะเวลายิงมันตึ๊บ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 มันก็มันนะต้องคนเล่นปืนเนี้ยใครที่เล่นเป็นอ่ะมันมันจะมันนะครับแกลลิง ฟุบมันดังตึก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 ดังมันอยู่ เสียงมันดังดี อุ้ยแต่ว่ามันยิงเจ็บยากนะมันจะเก็บยากหน่อยนะครับผมในความคิดผมผมว่ามันไม่ค่อยดีสำหรับผมนะ ผมเล่นไม่เป็นด้วยแหละเอาจริงอะ ถามว่าแรงไหมมันก็แรงอยู่นะ เป้ามันนิ่งดีเหมือนกันนะแต่ว่ามัน คนมันเล่นไม่ไม่ไม่ถนัดด้วยแหละมันแล้วแต่คน นั่นนั่นนั่นท่านผู้ชมสองสามคลิกอุ้ยไม่โดนอีก สองสามตัวมาแอบอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ นั่นบนนั้นอ่ะนั่นอ่ะบนนั้นอ่ะปาไป สวย ยิงมวยช็อตเฉยเลย สวย double kill อุ้ย โดนลุมโดนลุม ร้อยยี่สิบคิวครบ ตุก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 ยิงค่อนข้างยากสำหรับผมผมไม่ค่อยถนัดนะ เอาจริงไม่ถนัดเลยแกนลิง เออสวยมาแล้วนั่นน่ะ ยิงรัวไปเลยแล้วกัน มามามาเออพูดถึงถ้ากดรัวมัน มันเหมาะกับกดรัวมากกว่านะปืนนี้ เฮ้ยโอ้โหจะเอามีดเหลาสักหน่อยนะฮะ เจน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  อุ้ยโดน เออรู้แล้ววิธีการยิงก็คือการกดรัว เพราะเป้ามันนิ่งอยู่แล้วน่ะยิงเร็วๆไปเลย ยิงรัวโอ้รู้แล้ววิธียิงยังไง ท่านผู้ชมยิงรัวไปเลย เราจะไปไหนดีเนี่ยมันดักไว้แล้วมันดักอยู่ อุ้ย สวย ผมรู้วิธีการยิงแล้วท่านผู้ชมแต่ถ้าเราเล็งอ่ะเออเราก็ยิงทีละนัดจากจังหวะเอาแต่ถ้าระยะประชิดแบบนี้กดรัวไปเลย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเกรงใจเมาส์เว้ยไม่ต้องไปเกรงใจเมาส์กดรัวไปเลยสวย กดรัวไปเลยสวยจะเอามีดมาเหลา สวยสวย ลงไปได้ไหมเอาลงไปเออเนี่ยมันลงกันได้เนี่ยนะยิงแล้ว มันทะลุออกมาได้ท่านผู้ชม ยิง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  ยิงยิง กระสุนจะหมดกระสุนจะหมดใส่กระสุนก่อน สวยเวลาจะหมดแล้วขอลุยเลย มาดิมาดิเฮ้ยใจเย็นโอ้โหโดน มีไหมจ๊ะ ตรงนี้มีเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเออสวยช็อต ไปไปบุกฐานแล้วบุกฐานรอตรงนี้ โอเคตามสะกดรอยตามไป สะกดรอยตามสะกดรอยตาม สวยเฮ้ยระเบิดโอ้โห อือหือ โดนเลย มา นั่นนั่นนั่น โอ้โหยิงไม่โดนนะติดไม้นะครับผม ด่านนี้เป็นด่านบ้านไม้นะฮะเรียกสั้นๆไปเลย ด่านบ้านไม้ <laughs> ง่ายๆไป สับไม่ติดสับไม่ติดโอ้โหนึกว่าจะไม่ตายอีก สวย โอ้โหโล่โล่เหรอเจอแกลลิงเอามาอยู่เหมือนกันนะฮะ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น อุ้ยไม่ทัน เฮ้ย นั่นนั่นเนียนเนียนเนียนเอ้ย โคตรเนียนเลยท่านผู้ชม เนียนมาก เนียนมาก ไอคนเนียนไปไหนแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เนียนจริงๆอ่ะ โอ้ซองซอมบี้ อุ้ย ผมกลัวนะ ซองซอมบี้อ่ะ โอ้ เนี่ย มาเจอซองซอมบี้ตายทุกทีเลย ระยะนี้ก็ไม่รอดนะครับ ซองซอมบี้มันแรงนะครับผม ต่อให้สู้คนเนี่ย สู้ สู้ยากระยะประชิดแบบเนี้ย เอาหน่อย เอาหน่อย มาดิ มาดิ เอ้ย โดนโอ้โห ได้ซิด อุ้ย ดัก ยืนดักแบบเหมือนโปรมองอะ ไม่ทราบว่าคุณโปรมองหรือเปล่าครับผม <laughs> ยังอยู่มุมเดิมเหรอ สู้ไม่ได้ครับ ยอมยอม มุมนี้ผมสู้คุณไม่ได้จริงๆ เออ ไปก่อนนี้ก่อน โอ้โห ยิงมาจากไหนไม่รู้นะฮะ ตาดีจริงๆครับ ยิงมาจากไหนวะ มาเราอยู่ เราทำเนียนตรงนี้ดีกว่ามา โคตรเนียน โคตรเนียน โคตรเนียนนะท่านผู้ชม เอ้ย เนียนจริงนะตรงนี้นะ เอ้ย โคตรเนียนเลย เนียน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  เออ ต้องเหลี่ยมต้องอะไรบ้าง เล่นบุก บุกบักอย่างเดียวมันก็ไม่ดีหรอก ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย ใจเย็นดิเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย โดนลุม ถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ เอาไม่ ไม่ ไม่อยู่หรอก เมื่อกี้ผมก็ลั่นไปเต็มแม็กแล้ว ได้ซิดไป เฮ้ย คิว เออ สวย มึงไปทางนั้นมึงคนชุลมุนเกินไป โอ้โห มาโคอีกแล้ว ท่านผู้ชมดูดิ มาโคไหม นะครับ ดูเลยมาโคจริงเปล่า ถ้าผม ผมดูรู้ว่าคนเล่นมาโคเป็นยังไง มันดูไม่ยากหรอก เจอแต่มาโค ไป ทางเนี้ย ไปดักที่ต้นไม้แล้วกัน อ่า ไป ทำเนียนอยู่ใต้ต้นที่ต้นไม้ครับ เดี๋ยวมันจะมาแน่นอน ไม่เห็น มันไม่เห็น โอ้ย ไหวตัวทันนะครับ ไหวตัวทัน โอ้โห ยศกับคิวไม่ balance กันเลยเว้ย ฝีมือกับยศต่างกันลิบลับเลยอะ ยศอะไรเล่นแบบนี้นะฮะ ว่าเราก็โหดอยู่นะ โหดในสไตล์ของเรา โอ้โห โดน ใจเย็น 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 เจ็บหนักแล้ว อุ้ย ตัวละครเจ็บหนักแล้ว ตัวอ้วนอะ แปลวหน่อย แปลวหน่อย สูสีมากครับท่านผู้ชม สูสี สูสี นั่งรอกันแบบง่ายๆเลยเนาะ แบบโคตรดักเลยอะ ตุยไป ตุย เออ ตุย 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 โอ้ย ไม่ตายอีกอ่ะ จะอึดไปไหนวะ อ่า ไป ลุย ลุย เปิดฟันไป ตามแฟด มา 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 มาดิ มาดิ โอ้ย อึดมากเลยอะท่านผู้ชมดู โอ้โห ยังไม่ตายอีกเหรอ ปืนไม่ถนัดด้วยนะครับ เฮ้ย ยิงโคตรคมเลย สวย หนีก่อน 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 สวย เฮ้ย รอดมาได้ไงวะ ไป หนี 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 ที่เดิมไหม อยู่ตรงนี้แหละ นั่นนั่นนั่นท่านผู้ชม เห็นไหม เออ ยิงไป ยิงไป ลั่นไป เลือดเราจะหมด เราอย่าไปบุกไปอะไรมาก เฮ้ย นั่นนั่นนั่น อุ้ย จะสะกดรอยตามสักหน่อย โดนนำแล้ว ท่านผู้ชม โดนนำยับแล้ว น่าจะแพ้แล้วล่ะ โดนนำหลายคิวเลย ขอปืนหน่อยแล้วกัน ซอมบี้ อ่า เอาปืนซอมบี้ อุ้ย โดนซอมบี้ยิงอีกแล้ว มาโคอีกแล้ว น่าจะไม่รอดแล้วทีมเรานะครับ โอเค ก็สำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ